ที่เกาะหลีเป๊ะนะครับ บริเวณนี้นี่เป็นจุดแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบวิวสวยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูจุดชมวิวของรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่ารีสอร์ท Mountain Resort นะครับ อยู่ตรงด้าน หัวสุดของเกาะหลีเป๊ะเลยนะครับ ฝั่งที่มองเห็นเกาะอาดังนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ครับ Mountain Resort นะครับ จุดนี้นะฮะ วิวสวยมากขอบอก ถ้ามีโอกาสนะครับ มาพักที่นี่นะ จะรับรองโหทั้งเช้าทั้งเย็นวิวนี่สุดยอดมาก แถมชายหาดนี่น่าเล่นสุดๆนะครับ เพราะว่าน้ำใสจริงๆ ผมเคยมาพักเมื่อปีก่อนนะครับ รีสอร์ทนี้ก็พัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเยอะเลยนะครับ พอกลับมาอีกทีปีนี้นะครับ ยังชอบวิวประทับใจอยู่นะครับ ก็เลยเดินกลับมาถ่ายภาพบรรยากาศวิวสวยๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าอัปเดตกันนะครับ ว่าเกาะหลีเป๊ะตอนนี้สวยงามขนาดไหนนะครับ อากาศดีมากๆนะครับ น้ำทะเลใสกิ๊กเลย ก็ถ้ามองภาพจากมุมสูงกว่านี้เนี่ย เขาบอกว่าตรงเวิ้งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของหาด แล้วก็เป็นรูปทรงรูปหัวใจด้วยนะฮะ จะสังเกตว่าจะมีปลายแหลมอยู่ตรง ตรงที่เป็นแนวต้นสนด้านข้างหน้าเรานี่เองนะครับ จะเป็นแบบแหลมโค้ง เป็น curve สอง curve แบบรูปหัวใจเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวยังเดินขึ้นไปสูงกว่านี้ได้นะครับ อันนี้ผม ถ่ายภาพตรงระหว่าง กลางของบันไดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ดูว่าวิวจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ สุดยอดมากครับ อันนี้ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนอีกนิดหนึ่ง ยิ่งสูงยิ่งสวยครับ ด้านบนครับ นี่ครับ Mountain Resort นะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ พอมองลงมาครับ จากด้านบนนะครับ ตรงที่เป็น ชั้นร้านอาหารของทางรีสอร์ทนะครับ จะเห็น วิวนี้ครับ สวยมากๆนะฮะ เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูลนะครับ